เอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ โอ้น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้มีความพร้อมยังไงที่จะมาร่วมกิจกรรมวันเด็กที่ลานองค์ปู่คะลูก ยิ้มยิ้มแบบนี้ก็รู้เลยว่า สนุกอย่าลืมเตรียมถุงก๊อบแก๊บมาด้วยนะคะ วันนี้เรามีของแจกเยอะมากเลย น้ำแข็งใสด้านนู้นบอกเด็ก ๆ ด้วยนะคะ แจกฟรี น้ำแข็งใสตรงนู้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีเกล็ดขนมปังโอ้ไม่ใช่ น้ำแข็งเกล็ด อืม น้ำส้มนะคะ ตรงนี้ขนมเยอะแยะมากมายเลย วันนี้มีกิจกรรมเล่นด้วยนะคะ อ่ะ โอเคอ้าวโห พี่เน่งเหมือนผอเลยครับพี่น้อง เออ อันแน่โอ้ยเหมือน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  เหมือนเหมือนเลย เออ ปีนี้เรามีแต่ความสนุกสนานนะคะ ทุกคนนะคะ แล้ว สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีลูก
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาจากบ้านอะไรครับ
บ้านสร้างแก้ว
มาจากบ้านอะไรครับ
บ้านสร้างแก้วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เพื่อนให้เด็กๆพูด
อ่ะ มาจากบ้านอะไรครับ เรียนอยู่ชั้นไหนครับ เสือเสือเสือนี่ตรงตรงลี
ใครอยู่ปไหนแล้วบ้าง
หนึ่งตรงลีน้องกีสันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวเออเรา
เดี๋ยวนี่นี่เราเป็นเด็กประถมนะ
เธออยู่ปอะไร เธออยู่ปอะไร
เราอยู่ป
ปแปด
หน้าตานี้ปอะไรอ่ะ
ปแปด
ปหน้าตานี้ปอะไรอ่ะ เธอยังงงสิ เธออยู่กับเรา อืมอ่ะนี่นี่เธอปอะไร
อ่า
นี่ปอะไรคะ
ปสอง
ไม่พูดเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้ปอะไรครับปหนึ่งเอ๊ะเราปอะไรอ่ะ
ปหนึ่ง ปแปด
แล้วปอะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเต้
เต
เต้อันนี้เราชื่อแอนนะ
้
อืม
อันนี้ชื่ออะไร คุณชื่ออะไรครับ อ่ะชื่ออะไรครับ โอ้โหวันนี้เป็นไงครับ วันนี้เป็นไงดีใจไหม เออ มาปีที่แล้วได้มาไหม
ไม่ได้มา
มาปีที่แล้วมา โอ้
อ๋อ
แล้วเขารู้ด้วยว่าขนมเยอะ เยอะไหมเยอะ เออ แล้วจะมีเพื่อนตามมาอีกไหมครับ เอาไม่รู้ครับ โอ้โอเค ดีดีใจไหมดีใจไหม แล้วได้เตรียมถุงมาไหม
ไม่ได้เตรียมครับ
บอกได้เลยว่าขนมเยอะมาก
เตรียมรถมาอยู่
ต้องมีเตรียมถุงมาด้วยนะ
เขาแม่ถุงแต่เขารถมา
นี่ นี่ขนม น้ำแข็งใสนู่นแจกฟรีร้านด้านนู้นนะ นะครับ นะ โอเคนะเธอ อืม thank you sir
อ่าตอนนี้เด็กๆอ่ะ
โอ้ ดูพ่อเปา
นครสวรรค์
อืม ดูดูดูแคปชั่นพ่อเปานะ โอ้โห
ออกจากนครสวรรค์ทุ่มหนึ่ง
เด็กชายเป่า กระดุมนะใส่แบบนี้เนาะเอ
<laughs>
อ ก็ธรรมดานะเจ้านะเนาะ
มีรองเท้าแล้วครับพี่น้อง
อ่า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  นี่นะฮะความน่ารักของ
เดี๋ยวใส่เสื้อผิดกระดุม
เดี๋ยวจะไม่หา
เดี๋ยวจะไปหานะ
เนี่ยเนี่ย
แพมเพิร์สก็ไม่ใส่
เอ่อ เอฟ ซี ผ่านช่องคุณเหน่งนะคะ มาร่วมเอ่อเล่นเกมนะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มีเอ่อการเล่นเกมมากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะ อ่ะเด็กชายแถนขนอะไรมาเต็มคาราเบลอีกแล้วครับพี่น้อง ป๊าดดู อ่ะขนขนมขนถังน้ำแข็งมาแล้ว มีอะไรเนาะนะอ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในช่องมนโอมและช่องแอนแฟมิลี่นะคะอ่ะนะก็เขาเรียกว่าไลฟ์ให้กับคุณนายสวนผักก่อนนะคะ คุณนายสวนผักไปแต่งชุดค่ะนะ ไปแต่งชุดนะคะค่ะ
รู้หรอรักขนม
จ้า
ขนมหมา
จ้าขนมวางตรงนู้นเลยค่ะ เป็นลังถอยมาอีกค่ะ ถอยมาอีกจ้ะ อ่า พ่อน้องพลอยนะคะ อุ้ยเด็กหญิง เด็กหญิงเบนแต่งตัวแล้วน่ารักจังเลย น่ารักมากเลยขนอะไรมาเนี่ย เออเดี๋ยวเราไปดูซิเราไปดูซิมีอะไรอีกเด็กอีแอนคำขวัญมาเด็กปีนี้คือท่องได้มีรางวัลด้วยนะ
มีน้ำเชื่อม
<laughs> สุเทพเอสแอนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมอะไรเอ่ยแจกน้ำเชื่อมอะไรคะ
น้ำเชื่อมฟักทอง
โอ้โหน้ำเชื่อมฟักทอง เด็กหญิงเบนค่ะ นี่พามาดูเด็กหญิงเบนนะคะ ทุกคนน่ารักค่ะ เนี่ยไปแต่งตัวแล้วไปแปลงร่างนะคะจ้ะ
ไปแปลงร่างมาแล้ว
ไปแปลงร่างมาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าเอ่อเด็กชายแถนนะคะขนอะไรมานะคะ ดูก็ขนอะไรมาเนี่ย อ่ะเราเกาะติดสถานการณ์ช่องมนโอมช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ห้าจะเอาไปลงมงคล
เอออ่ะขนอะไรมา อ่า อ่ะขนมไปตรงนู้นนะคะจ้ะ เออ มีของหวานด้วยนะ โอ้โห
พลอยที่หน้าเรียตื่นหรือยัง
นี่นะคะ
ไปตามด้วยนะ
นี
เพราะว่า
่ นี่เต็มเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
โน มือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่คองดอกคำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โอยิ่ง
วันนี้เด็กมารำค่ะเด็กมารำด้วยนะคะ เด็กมารำจากจำปาดงนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สุขทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือเด็กโอ้ยนอรัตนาคินีโนอุ้มทานเอ้ยเจ้าเอ้ย เข้าป่าน้ำสินขวาห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศ
เลยค่ะตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยค่ะเรียงไปเลยค่ะ จ้าเรียงเลยค่ะเรียงเลยค่ะ เรียงเลยค่ะรถไอติมเรียงด้านนู้นเลยจ้า ไอติมเก้าถังมาถึงแล้วนะคะ ค่ะเรียงต่อเลยค่ะ เข้ามาด้านนู้นก็ได้นะคะ เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ เข้าด้านนู้นค่ะจะเข้าด้านนู้น เข้าด้านนู้นค่ะจะได้จอดให้เป็นระเบียบเลยค่ะนะคะ อ่ะนะคะเด็กหญิงแอนก็ช่วยจัดการให้นะคะ <laughs> เข้าด้านนู้นจ้าเข้าด้านนู้น เข้าด้านนู้นจ้าเออมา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  เรียงเลยค่ะเรียงเลยค่ะ อ่ะไอศครีมเก้าถังมาแล้วค่ะ อ่าใช่จอดเรียงเป็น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 แบบนี้เลยค่ะเรียงงี้เลยจ้าเป็นไงคะจัดการเด็กหญิงแอนจัดการยอดเยี่ยมไหมคะ <laughs> เออจังสันแหละจังสันแหละเออ แมนค่ะแมนค่ะจ้า ค่ะนั่นแหละจอดจอดใกล้กันเลยก็ได้ ให้มีทางเดินนิดนึงโอเค จ้าสวยมากค่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ โอเคค่ะวันนี้มีทั้งแจกน้ำแข็งใสไอศครีมนะคะทั้งหมดกี่ถังคะ
อ่าเจ้านี้ห้าถังครับ
โอ้เจ้านี้ห้าถังนะคะค่ะ แล้วจะมาอีกใช่ไหมคะ
จากใครคะห้า
เอ่อ
จะ
ถังนี้
อ่า
ห้าถังจากใครคะ
พี่อิสระ
โอ
ติดต่อผ่านเสียบอยครับ
้พี่อิสระนะคะจ้ะมาแล้วนะคะห้าถังเจ้านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกพี่อิสระก่อน
นะคะ อืมอ่าเห็นบอกว่าจะมาอีกทั้งหมดมันเก้าเหลืออีกสี่ อ่าน่าจะเหลืออีกสี่อ่าจอดเรียงนะคะสวยงามมากเลยค่ะน่ารักมากนะคะอุ้ย เนี่ยค่ะ
อันนี้ของไผ่ทองครับ
เอ่ออันนี้ของไผ่ทองบริษัทไผ่ทองนะดีนะไม่มีไผ่เงินนะคะจ้ะ
ไผ่ทองครับ ไผ่ทองจากวานอนนิวาสศูนย์วานอนนิวาสเลยนะ
เออ ค่ะ <laughs> นี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะไอศครีมห้าถังเจ้านี้เหลืออีกสี่นะคะเหลืออีกสี่นะคะโอ้วันนี้เด็กกินแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลยปีนี้จัดใหญ่มากนะคะผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมากๆเลยนะคะน่ารักมากนะไม่รู้โอ้ยนะคะเด็กนะขอบคุณ เอฟ ซี ช่องมนโอมด้วยนะคะ หนึ่งพันหกร้อย วิวแล้วน่ารักมากช่วยดันยอดไลค์ด้วยนะคะค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ